ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวแชมก็จะมาพูดให้ฟังนะคะ จากคำถามที่เอ่อมีนะคะ คุณพี่ท่านหนึ่งหรือว่าคุณน้องท่านหนึ่งก็ไม่ทราบนะคะ ก็เอ่อคอมเมนต์นะจ๊ะถามแชมมาว่าทำไมถึงไม่ให้ผู้ชายออกค่าเช่าบ้านนะ จากที่แชมทำคลิปมาหลายๆคลิป แล้วพูดถึงเรื่องของการแชร์ค่าเช่าบ้านนะคะ วันนี้เดี๋ยวแชมจะมาอธิบายอีกครั้ง เพราะว่าเข้าใจว่าเออคนที่ถามเนี่ยอาจจะยังไม่เคยมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศนะคะ วันนี้เดี๋ยวแชมจะอธิบายให้ฟังนะคะ อย่างเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยนะคะสำหรับคนที่ ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนานนะคะ โอเคเพื่อนๆนะ การที่ถามว่าทำไมเนี่ยแชมถึงไม่ให้เชฟทอมออกค่าเช่าบ้านเนี่ยทำไมถึงแชมต้องถึงไปช่วยด้วยก็คือ เออ คือคุณนะคะแชมกับเชฟทอมแชมไม่ได้เจอกันใน dating site หรือว่าแชมไม่ได้เจอกับเชฟทอมตอนที่แชมอยู่เมืองไทยดังนั้นเนี่ยบริบทของการที่เรามาเจอกันที่นี่เราก็เหมือนคนอังกฤษคนหนึ่งนะคะ ก็ไม่ใช่คนอังกฤษหรอกเป็น British นะคะ คนหนึ่งที่โอเคอยู่นี่นานเข้าใจวัฒนธรรมคือที่นี่เนี่ยนะคะ ทุกคนนะก็ ทำงานหาตังค์นะคะ เสียภาษีเหมือนกันหมดดังนั้นเนี่ยในสังคมอังกฤษเนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงเท่ากันนะคะ แล้วเออ เป็นธรรมดาเพื่อนๆกับการที่แชร์ค่าเช่าบ้านที่อังกฤษเนี่ยมันเหมือนเป็นเรื่องปกติเลยนะเออมันไม่ใช่คือเรื่องแปลกเรื่องตื่นเต้นเรื่องแบบว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องจ่ายค่าเช่าบ้านทำไมไม่ให้ผู้ชายจ่ายคือโอเคก็มีหลายคู่นะคะคู่คนไทยกับสามีอังกฤษสามีฝรั่งเนี่ยที่เออสามีจ่ายค่าเช่าบ้านนะคะแล้วภรรยาก็ เก็บเงินอย่างเดียวนะคะเก็บเงินตัวเองนู่นนี่นั่นเพื่อส่งกลับไทยเพื่อเอาไปให้พ่อแม่นะคะหรือว่าดูแลลูกเต้าแต่ มันไม่ใช่ฝรั่งทุกคนน่ะนะที่สามารถ support ได้ด้วยภาวะนะคะด้วยเอ่อค่าครองชีพที่สูงมากๆในอังกฤษโดยเฉพาะค่าเช่าบ้านนะคะฉันเชื่อนะคะว่าถ้าเกิดว่าเชฟทอมรวยนะคะรวยเลยหรือว่ามีเงินมากกว่าแชมเนี่ยเยอะๆเลยนะมีเงินเหลือเฟือเยอะๆเนี่ยเขาก็ออกอะ่ะฉันมองว่าชีวิตคู่เนี่ยมันเป็นแบบนี้มากกว่าก็คือแบบว่าเออถ้าใครมีมากกว่า ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่เดือดร้อนอะไรมีเงินมากกว่าอย่างเนี้ยเฮ้ยมันไม่ผิดเนี่ยที่จะออกให้กันสมมุติว่าถ้าฉันมีเงินมากกว่าเขามีเงินแบบว่ารวยเลยนู่นนี่นั่นเลยเนี่ยฉันก็ออกมากกว่าเขานะคะแต่ในโมเมนต์นี้คือคุณต้องเข้าใจสำหรับใครที่ถามเนี่ยทำไมไม่ให้เชฟทอมออกค่าเช่าบ้านเนี่ยแฟนดิฉันเนี่ยนะคะอายุแค่ยี่สิบกว่าๆเท่านั้นกับการที่อายุยี่สิบกว่าๆหมายความว่าเขาเพิ่งเริ่มต้นที่จะทำงานเขาเพิ่งเริ่มที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะในเมื่อเขาเริ่มที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วถ้าให้แชมไปบอกให้เขาออกหมดทุกอย่างออกค่าเช่าบ้านคนเดียวเนี่ย แล้วแอปว่าตัวเองไม่มีตังค์เลยเนี่ยคือ คือมันใช่เหรอคะแล้วเขาจะมีเงินเหลือที่จะเก็บของเขานะคะหรือว่านำไปพัฒนาส่วนอื่นก็ ข้อดีเนี่ยเออของการมีแฟนเด็กเนี่ยคือมันสนุกสนานมันมันตื่นเต้นนะคะกับชีวิตที่แบบว่าเฮ้ยมันมันมันมี energy สูงอะมากกว่าผัวแก่นะนะคะแต่ข้อดีของผัวแก่ก็คือ ส่วนใหญ่นะคะหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะ stable เขา stable เรื่องแบบว่าเฮ้ยมีเงินมีบ้านมีอะไรที่แบบว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องเดือดร้อนไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานเหนื่อยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอย่างใครที่มีผัวเด็กอย่างผัวดิฉันเนี่ยแฟนดิฉันเนี่ยนะเออเขาเพิ่งเริ่มทำงานเขาเพิ่งเริ่มมีชีวิตนะคะเพราะว่าอะไร โอ้โหพอลองมองเราเราสามสิบห้านะคะแชมสามสิบห้าเขายี่สิบกว่าๆอย่างเนี้ย เรา ผ่านโลกผ่านนะคะชีวิตการทำงานมามากกว่าเขาแล้วเขาเพิ่งเริ่มเนี่ยนะดังนั้นเนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงหารสองแม้กระทั่งตอนฉันอยู่วาลันฉันก็หารสองนะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยที่บอกว่าเรื่องของการเพิ่งเริ่มทำงานนู่นนี่นั่นเนี่ยการหารสองเนี่ยคือคุณมันทำให้เราสบายใจนะคะวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเลิกกันหรือว่ามันไปกันไม่ได้หรือว่าเรารู้สึกเบื่อเขาเขารู้สึกเบื่อเรานะ เราก็จะได้ไม่ต้องมีข้อขุ่นข้องหมองใจว่าเฮ้ยมึงออกมากกว่ากูออกมากกว่า เพราะว่าทุกคนหารสองนะคะเราก็โอเคแฟร์ๆนะคะใช้ชีวิต happy อยู่เป็นเหมือนเพื่อนกันอยู่เป็นเหมือนคนรู้ใจกันอยู่เป็นเหมือน คู่ชีวิตกันแค่นั้นแหละโอ้นะแต่ถ้าใครมีมากกว่าก็ ช่วยๆกันนะคะจะมองว่าชีวิตคู่ของฉันเป็นแบบนั้นมากกว่าแล้วฉันไม่อยากที่จะไปเอาเปรียบใครถ้าจะหาว่าฉันโง่นะคะก็โอเคนะคะตามแต่คนมองตามแต่คนใช้ชีวิตนะคะเพราะว่าคุณต้องเข้าใจว่าชีวิตคู่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทัศนคติมุมมองการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่ฉันรู้สึกว่าฉันสบายใจแล้วก็มีความสุขกับคนที่ฉันอยู่แค่นั้นพอนะคะฉันไม่อยาก take advantage ใครเพราะว่าดิฉันก็เชื่อในเรื่องของที่ฉันขี้เกียจมานั่งใช้เวรใช้กรรมอ่ะเออเราไม่รู้ว่าชาติถ้ามันชาติหน้ามีจริงอ่ะถ้าฉันแบบว่าอือหือแล้วถ้าเรามาใช้ใช้หนี้ต่อไปในชาติหน้าหรือว่าชาติไหนหรือว่า โลกไหนๆก็แล้วแต่เนี่ยคือมันทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจฉันฉันอยู่แบบนี้ฉันใช้ชีวิตของฉันแบบนี้ฉันสบายใจมากกว่าดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆวันหนึ่งเนี่ยเออฉันเชื่อว่าฉันก็กำลังวางแผนไว้แล้วแหละวันหนึ่งเนี่ยก็อยากที่จะซื้อบ้านที่อังกฤษแล้วก็คุยกันแล้วกับเชฟทอมนะคะถ้าถึงวันนั้นเนี่ยเราก็ออกเงินด้วยกันนะคะใครมีมากกว่าก็ออกมากกว่าเพราะว่าเราจะต้องใช้ชีวิตด้วยกันแต่ที่แน่ๆเนี่ยอืม รอฟังนะคะหรือกันว่าอาจจะมีข่าวดีฉันอาจจะตัดสินใจแต่งงานกับเชฟก็ได้นะคะไม่แน่ไม่นอนนะทุกอย่างมีเซอร์ไพรส์ได้ตลอดค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้เนี่ยในสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันไปนะคะอืมนั่นแหละคือเหตุผลถามว่าทำไมฉันถึงเอ่อไม่ให้ผัวออก เออเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เจอแฟนที่ไทยเนี่ยฉันมองว่าฝรั่งเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าผู้หญิงไทยเนี่ยไม่มีเงินซะส่วนใหญ่นะคะที่แบบว่ามาเป็นเมียฝรั่งเนี่ยที่มาจากเมืองไทยส่วนใหญ่บางคนที่มาจากครอบครัวลำบากอย่างแชมก็เหมือนกันเนี่ยโอ้ตอนที่อยู่กับผัวแล้วคนแรกอ่ะแชมก็ไม่ต้องออกค่าเช่าบ้านนะคะตอนมาออกที่หลังตอนที่เราทำงาน แล้ว
Win anything?
ฮะ
You win?
Not yet.
You haven't done it?
<laughs> Not yet baby เออมาแล้ว นั่นแหละ อืมฉันมาออกที่หลังตอนทำงานแล้วพอฉันทำงานแล้วฉันได้ถึงรู้ไงว่าเฮ้ยชีวิตการมาอยู่อังกฤษจริงๆกับชีวิตการที่เป็นเมียฝรั่งที่ไทยอ่ะมันไม่เหมือนกันนะคะเรารู้ว่าที่นี่ค่าครองชีพสูงถ้าเรามาเห็นแก่ตัวมันก็ไม่ใช่เราก็ต้องเข้าใจหัวอกเขาหัวอกเรานะคะแค่นั้นแหละเออนะคะแต่สุดท้ายแล้วชีวิตคู่ก็คือชีวิตใครชีวิตมันขึ้นอยู่กับการคุณบริหารครอบครัวคุณดูแลครอบครัวคุณยังไงแค่นั้นพอค่ะ baby
Hey, baby.
Hi, baby.
I want my money back.
How much?
Three pounds.
เชฟทอม win the lottery.
No, I got my money back.
อ๋อสามปอนด์เท่านั้นเอง เพราะนางก็ซื้อมาสามปอนด์ก็ไม่ได้ เท่าทุน ซื้อมาให้ที่ฉันด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้วยกัน โอเค อังกฤษร้อนมากคุณค่ะ
Some more. Yeah. And work your way along. Because you messed up last time, so do two numbers at a time, check them all, mark them off.
I don't have number twenty.
So look,
I have number ten.
so check ten and twenty, ten and twenty, you got ten. No, ten, twenty, no.
Twenty. Here.
Yeah. And then do the,
And then ten.
no, no more, so then do twenty-seven, thirteen.
Twenty-seven. อ๋อนะคะ ออกไปช็อปกันมาที่ Tesco ค่ะ เพื่อนๆค่ะนะเอ่อหมดไปทั้งหมดทั้งสิ้นวันนี้ สามสิบห้า ปอนด์นะคะ หรือว่าเป็นเงินไทยประมาณช่วงนี้ค่าเงินปอนด์ตกเพื่อนๆ
Baby, very well.
วันก่อนเนี่ยส่งไปทำบุญที่ไทยนะคะ เท่าไหร่เอง สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาทเอง ดังนั้นเนี่ย สามสิบห้า ปอนด์คูณสามสิบแปด
Hey! No.
วันนี้ใช้เงินไปนะคะ หมดไป หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาทค่ะ ค่าเงินปอนด์ตกหน่อยนะคะ โอเค นี่ดูว่าเรามีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือกล้วยค่ะ <laughs> How much are they baby? ชิ้นละ ยี่สิบห้า เพนนีเพื่อนๆ ที่นี่เนี่ยก็คือเขาขายแบ่งขายเป็นลูกนะ ถ้าเป็นบ้านเรานี่ยกหวีนะคะ แต่แต่ยกหวีก็มีแหละ แต่ว่าก็คงจะแพงกว่าเมืองไทยนะคะ ยี่สิบห้า พี ก็ เออราคาก็ประมาณใบใบหน่วยละ ยี่สิบ บาทอะไรประมาณเนี้ยโอเค แล้วก็มีนี่ค่ะ เอ่อ raspberries นะคะ เชฟทอมชอบกิน raspberry นะจ๊ะ ผลไม้ชนิดเดียวเลยที่นางชอบกิน แล้วก็บลูเบอร์รี่ด้วย
Hmm?
You only eat blueberries and raspberry and strawberries.
I like black. I like blackberry.
อ๋ออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น berries berries ค่ะ ลาซานญ่าค่ะ ลาซานญ่าค่ะที่หลัง
That's good calories.
นางจะเพิ่มน้ำหนักไงเห็นได้ดูดีตัวโตขึ้น ไม่ใช่เด็กกับโปโลแล้วนะจ๊ะ Baby, show how big you are now.
Not yet.
ดูนี่ I can't see it.
Too small, that's why.
No no you are big now. ลาซานญ่าอีกค่ะ You are getting big, baby. You're not small anymore, baby. สลัดค่ะ crispy salad น้ำแข็งค่ะ เอ่อ มันฝรั่งค่ะ potato อู้นางซื้อนี้มาเยอะมากเลย peanut butter ค่ะ peanut butter แล้วก็
Good protein.
for protein drink นะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่านางทำอะไร เพราะว่านางอยาก เร่งน้ำหนัก
Tuna, good protein.
นี่ทูน่าเยอะมาก ทูน่าค่ะ ยี่ห้อจอห์นเวสไม่ถูกเลยอะทูน่าค่ะ ไม่เหมือนลีโดโอเค ทูน่าเยอะมากที่เรายังมี อีก
Two for two pound fifty, and these are one eighty.
โอเค thank you. นี่ค่ะ นมค่ะ นม some milk แล้วก็ไอศครีม Ben and Jerry Ben and Jerry ค่ะ Ben and Jerry ไอศครีม นี่
It's stupid to put that in the top of the fridge, but
Cookie dough.
it's in the bottom.
Okay, baby. Yeah, cookie dough อันนี้อร่อยมาก Ben and Jerry and take it back. That's it. That's it. That's it. เสร็จเรียบร้อยแล้วอะเออ มาดูหวยขูดดีกว่า แล้วเดี๋ยวทำกับข้าวให้นางไง ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แชมกลับมาลดน้ำหนักอีกครั้ง บางท่านเนี่ยที่ได้ชมวิดีโอคลิปก่อนเนี่ยนะคะ ก็ถามแชมว่า เฮ้ยฉันทำไมถึงผอมลง ผอมลงค่ะนะคะ น้ำหนักลดมาก็ประมาณสามกิโลแล้วนะคะ อืม ตั้งแต่ตอนแบบว่าชัวร์ๆเออ ก็เพราะว่าเราอยากลดแล้วไงเพื่อนๆ ก็คือเมียจันตักเป็นไอดอลค่ะ ถามว่าลดได้ยังไง เดี๋ยวเราค่อยบอก